เกษตรเขาเกษตรเรา สวัสดีครับกลับมาพบกับเกษตรเขาเกษตรเราเช่นเคยครับ สัปดาห์นี้เรามากับสยามคูโบต้าครับสยามคูโบต้าจับมือ Greyhound Original เปิดตัวแคมเปญ Kubota Greyhound Original Presents Turn Waste to a Green Wear ต่อยอดฟางข้าวเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มุ่งสนับสนุนการวิจัย และงานฝีมือช่างทอไทยสู่การเป็นเสื้อผ้าสุดเท่สไตล์สตรีทแฟชั่น
จริงๆจุดเริ่มต้นก็คือเรื่องของ สิ่งแวดล้อมเนี่ย เรื่องของภาวะโลกร้อนเรื่องของ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เรื่องของการที่เราจะ เอาวัสดุที่เหลือใช้ในการเกษตร มาใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่ผมเมื่อกี้ผมพูดหลายครั้งก็คือเรื่องของ มันไม่ใช่แค่รีไซเคิลอะ แต่ว่ามันคือการ upcycling ก็คือทำให้มูลค่าสูงขึ้นไปด้วย เพราะว่ายิ่งทำให้มูลค่าสูงขึ้นไปเท่าไหร่ครับ การจะเอานำกลับมาใช้พวกนี้มันก็จะยิ่งเป็นไปได้ มากขึ้นนะครับ แล้วก็เลยถึงมาที่มาว่าต้องมาชวนทาง Greyhound เนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำประเทศไทยอยู่แล้ว ถ้า Greyhound ลงมาช่วยแล้วการออกแบบเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวฟังพี่พี่เต้นะครับว่าเรื่องพวกนี้มันทำยังไงกันบ้างนะครับ
ครับเอ่อสำหรับการออกแบบนะครับก็อย่างที่บอกครับด้วยความที่ Greyhound เราเป็นยูนิเซ็กนะครับเสื้อผ้าดีไซน์ในแต่ละคอลเลกชันที่ผ่านมาก็ปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่ สี่สิบห้า แล้ว เราเห็นความสำคัญของทุกเพศทุกวัยนะครับ เพราะฉะนั้นการดีไซน์แล้วมีคอนเซปต์ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเนี่ยเอ่อเรานึกถึงการสวมใส่ที่สวมใส่ได้สบาย แล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง มันก็จะส่งผลทำให้ต่อยอดในเรื่องของเชิงแฟชั่นกับธุรกิจไปได้ มันก็จะช่วยทำทำให้เราได้ได้การมีการใช้เนื้อผ้าที่ทำมาจากรีไซเคิลตรงนี้มันได้ได้ได้ปริมาณมากขึ้นในอนาคตนะครับ
ในเริ่มต้นนี่จะทำการตลาดยังไงบ้างครับ จะสื่อสารให้คนรับรู้กลุ่มเป้าหมายรับรู้ยังไงบ้างครับ
วันวันนี้ผมคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นเนี่ย ผมว่าในในช่องทาง ทางออนไลน์ช่องทางทางโซเชียลมีเดียผมว่าวันนี้น่าจะไปเยอะแล้วครับ แล้วก็ทุกช่องทางที่ที่สื่อออกไปได้ผมว่าวันนี้เนี่ย เราเริ่มต้นง่ายๆนะครับ เพราะว่าอย่างจริงๆแล้วเนี่ย มันเริ่มต้นตั้งแต่มาเจอกันนะครับตั้งแต่คูโบต้ามาเจอเกรฮาวเนี่ยมันก็พิเศษแล้ว
ครับ
นะครับ คนก็เป็นที่สนใจแล้วก็ เท่าที่ตอนนี้ที่เราออกไปเนี่ย หรืออย่างคลิปวิดีโอที่ดูเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ที่เราปล่อยออกไปเนี่ย ก็ก็เป็นการที่จะสื่อสารนะครับทางช่องทางผมแล้วจริงๆได้ช่องทางของทางเกรฮาวด้วยนะครับ
ใช่ครับ ช่องทางทั้งคู่เลยครับเรียกว่าเราก็เป็นการร่วมมือกันนะครับ ใครมีอะไรก็ support ซึ่งกันและกัน เพื่อให้ข่าวชิ้นนี้มันกระจายไปมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ ตัวเราเองก็มีทั้งเสื้อผ้ามีร้าน อยู่ทั่วกรุงเทพนะครับ ก็สามารถเลือกชมสินค้าได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะคะ ทางเรานะคะก็ได้มีคิดค้นนวัตกรรมเส้นด้ายนะคะ จากเส้นใยฟางข้าวผสมใยรังไหมเหลือใช้นะคะ โดยกระบวนการผลิตนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการนำเส้นใย ฟางข้าวนะคะมาสกัดนะคะเป็นเส้นใยนะคะด้วยการแยกเส้นใยนะคะ แล้วก็นำเส้นใยรังไหมเหลือใช้นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่เหลือทิ้งจากกระบวนการเสาไหม ซึ่งเป็นจุดเด่นของจังหวัดสุรินทร์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการผลิตเส้นใยไหมและผ้าไหมนะคะ เราก็นำสองสิ่งนี้นะคะที่เป็นในเรื่องของจุดเด่นของจังหวัดสุรินทร์ในเรื่องของการผลิตข้าวนะคะ ที่หอมหวานอร่อยข้าวมะลิของเรานะคะ ผสมผสานกับสิ่งเหลือทิ้งจากกระบวนการเสาไหมนะคะปั่นมาเป็นเส้นด้ายนะคะ ชนิดใหม่นะคะ แล้วก็สามารถถักทอเป็นผ้าผืน แล้วก็สามารถส่งผลในเรื่องของแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ค่ะ ค่ะในส่วนของงานวันนี้นะคะคูโบต้า X Greyhound นะคะทางมหาวิทยาลัยของเราก็รู้สึกยินดี แล้วก็ขอขอบคุณทางคูโบต้าและบริษัท Greyhound มากค่ะ นอกจากจะมีผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆอย่างเหล่านี้แล้วนะคะ ในเรื่องของด้านสนับสนุนงานฝีมือของชุมชนนะคะ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว แล้วก็เกษตรกรผู้ทอผ้า ยังสามารถสร้างเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถเห็นคุณค่าในด้านของการทอผ้า แล้วก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไป ทางเกษตรกรก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ
เกษตรเขาเกษตรเรา